ทีนี้สำหรับบุคคลที่ไม่ได้เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ก็ขอให้แจ้งเหตุความจำเป็นกับทางกกต.ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ป้องเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมืองครับ สำหรับประชาชนที่มีเหตุจำเป็นไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ สามารถแจ้งสาเหตุ แจ้งเหตุความจำเป็นได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมืองบางประการนะครับ โดยสามารถแจ้งได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ซึ่งแจ้งได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับ และที่ง่ายที่สุดก็คือช่องทางออนไลน์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote เข้าไปที่หัวข้อการแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือแจ้งผ่านเว็บไซต์ของกรมการปกครองนะครับ
หรือว่ายื่นด้วยตนเองนะคะ หรือมอบหมายผู้อื่นไปยื่นแทนต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยทำหนังสือแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ พร้อมระบุเลขประจำตัวประชาชนและที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้าน และมีการอีกอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือช่องทางในการจัดส่งทางไปรษณีย์
ครับ อืม
ลงทะเบียนถึงนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่น ทั้งนี้นะคะสามารถที่จะดาวน์โหลดหนังสือแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ ทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ